ก็ is wide head 70% of the body is muscular with a p p e r s i z e of up to three meters long upper side of as m a s s e v t o h n d r e d s i x t kilogram the f e m a l e o is smaller than that เป็นยังไงกันบ้างมาตุ้นดากของอาลังของคาร์เรตและภาสาม้ารของเขาก็ยัะไปหมดอย่างเขาดีนะคะต่อไป และใช้ประโยชน์จากการออมพลังโดยโปรไว้เพื่อ

อฟต์ตาสีสอาาบิที่แวสิดผิวทชชี่เป็นสทิวเลาออนฟ์ดูริฟรอเบียไว้ชรอนรลจะดของบอลชาวเดยนักเรียนสาวสามิอาบาราี่จิ๊ต้องปลุนี้ที่สามเกิดจากพีที่ตอกออดมาจากดูนักแขนที่ที่สอเนากระตายทีเชละย เป็นการเตือนไม่ให้ศัตรูเข้าใกล้แต่ถ้าศัตรูยังวิ่งไล่อยู่เม่นจะรีบจุดทันทีพร้อมทั้งพองขนให้ตั้งฉันและวิ่งถอยหลังเข้าหาศัตรูศัตรูที่วิ่งตามไม่สามารถจะหยุดได้ทันจึงถูกคนเม่นทิ่มตักและอาบทำให้ศัตรูตายได้ The African c r e s t i c Porcupine The Preston the Pines are largest African world Pines Poc in Poc ในเวลากลางคืนวนเวลากลางวนันมันนักจะนอนอยู่ตามโตรงไม้สูงชอบออกหากินตามลำพังและอยู่บนต้นไม้เป็นส่วนใหญ่มีขอมีชื่อเรียกอย่างผู้ออกน้ายอยู่ส่วนสิงโตเพศผู้จะออกร้ายอยู่เพื่อแสดงพลังในผู้เท่าโดยส่วนมากสิงโตเพงผู้จะมีหน้าที่ปกป้องฝูงจากอันตรายสิงโต Lions. Lions are a mammals, a large predator that forms packs called prides, living in African grassland at Gir Forest National Park in India. In the cat family, they are second in size only to the tigers. They're roars, the largest among all of the cats who have the largest canine teeth of all cats. They are endangered throughout their ranges and about 3,500 tigers remain in the wild. In some areas, including much of Southeast Asia, tigers are still in crisis and declining in the number. They have adapted to live in diverse environments of forests, grasslands, swamps, and even frozen areas. Tigers hunt alone at night and prey on a variety of mammals such as deer, wild boar.